I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me. Now I'm crying in my room, so skeptical love. But still I want it more, more, more.
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะในเกม OnePunchManTheStrongest นะที่อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ไทยกันเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะมาทำการสุ่มตัวละครกันอีกแล้วนะ <laughs> แต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นการสุ่มตัวละครที่แบบอัปเกรดขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าจะเป็นการสุ่มโดยใช้ตั๋วคนรวยนั่นเองนะ <laughs> ตั๋วคนรวยคืออะไรนะก็คือไอ้ตั๋วม่วงอันนี้เลย ตั๋วม่วงอันนี้นะเป็นตั๋วที่แบบค่อนข้างที่จะหายากเลยนะในเกม One Punch Man นะตอนนี้ ก็ตั๋วม่วงนะจะหาได้โดยสองวิธีนะตอนนี้ก็คือ ซื้อนะโดยการเข้าไปตรงตู้สุ่มนะแล้วมุมซ้ายมือเนี่ยมันจะมีให้กดแลกตรงนี้นะครับ ก็จะแลกได้เดือนละหนึ่งใบนะ อันนี้ฟรีๆเลย อันนี้เดือนละหนึ่งใบนะ อันนี้คือวิธีแรก แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ ถ้าผมจำไม่ผิดนะในไอเนี้ยในศึกดวลเกียรติยศเนี่ยในหอคอยอันนี้นะ มันจะมีให้ซื้อด้วยนะ ประมาณ สี่ห้า ใบนี่แหละ แต่ตอนนี้มันยังปิดซีซั่นอยู่นะ <laughs> ต้องรอมันเปิดซีซั่นก่อน มันถึงจะมีให้ซื้อในร้านค้านะ ก็ได้ประมาณ สี่ห้า ใบแหละ
Okay.
เออ ก็ตอนนี้นะสายฟรีเท่าที่ผมรู้นะก็น่าจะหาได้ประมาณเท่านี้แหละสำหรับตั๋วม่วงนะ แล้วก็วิธีที่สามนะครับ ก็จะเป็นวิธีสำหรับคนรวยเขานะ <laughs> นั่นก็คือการเติมซื้อนั่นเองนะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไอการเติมซื้อเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะแพงมากเลยนะตั๋วม่วงเนี่ย คุณดูดิหนึ่งใบนะ ใช้ทั้งหมดสามสิบเงินอะสามสิบแบงก์อะในการซื้อตอนหนึ่งใบนะ โคตรแพง <laughs> แล้วสามสิบแบงค์นะมันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เลยนะสามสิบแบงค์นะ ตอนนี้เออสามสิบห้าแบงค์นะมันตกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะ ก็คือสามสิบแบงค์อะแม่งเกือบสองร้อยนะ <laughs> แพงไหมล่ะหนึ่งใบเกือบสองร้อยอะตั๋วม่วงเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแพงมากเลยนะหนึ่งใบ <laughs> หนึ่งใบเกือบสองร้อยบาทเงินจริง โคตรแพง และตอนนี้นะผมมีอยู่เจ็ดสิบใบนะ แต่ผมก็ไม่ได้เติมนะ ผมทำการเก็บสะสมมาเรื่อยๆนะ ค่อนข้างที่จะนานเลยหลายเดือนมาก น่าจะเกินครึ่งปีแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะมาทำการถลุงสุ่มมันกันในวันนี้นะ
Okay.
ก็ตั๋วม่วงนะครับ จะเป็นตั๋วที่ใช้ในการสุ่มตู้พิเศษนะ นั่นก็คือตู้ที่มันเอ่อทำการรวบรวมพวกตัวละครตัวดำในสมัยอดีตนะ มาอยู่ด้วยกันค่อนข้างที่จะเยอะหลายตัวเลย นั่นก็คือเจ้าตู้นี้นั่นเองนะ <laughs> ดูดิเป็นไง ตัวละครตัวดำตัวเก่าๆในอดีตนะ เพียบแทบจะมีทุกตัวเลยก็ว่าได้นะ ก็วันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มตามหามัน ก็แน่นอนนะเมื่อเรามาสุ่มแล้วเราก็ต้องการตัวละครที่เรายังไม่มีใช่ไหมล่ะ ก็ตัวที่ผมยังไม่มีนะครับก็จะเป็นเอ่อรู้สึกว่าจะมีอยู่สี่ตัวห้าตัวมั้งในตู้นะ ก็จะมีเจ้าจีนอสนะ แล้วก็หน้ากากหวาน แล้วก็ไอ้เจ้าเฟรย่าเปลวไฟ หรือว่าเจ้าเฮลไฟเฟรมนั่นเอง แล้วก็อีกตัวนึงก็คือซิลเวอร์แฟงนะ สี่ตัว
Okay.
เออมีอีกตัวหนึ่งเว้ย วัคซีนแมนด้วย ตัวนี้ด้วยนะ วัคซีนแมนผมยังไม่มี เป็นห้าตัวด้วยกัน ก็วันนี้นะผมตั้งใจว่าต้องการที่จะได้หนึ่งในห้านี้นะ ตัวไหนก็ได้ ขอสักตัวหนึ่ง <laughs> เพราะประมาณเจ็ดสิบใบที่ผมมีเนี่ย มันน่าจะได้สักตัวหนึ่งนะ เพราะว่ารู้สึกว่าตู้นี้มันจะการันตีอยู่ที่แปดสิบใบใช่ไหมที่มันเขียนอยู่ข้างล่างเนี่ย เออ แปดสิบใบนะ แปดสิบใบจะได้สีทองแน่ๆตัวหนึ่งนะ เพราะว่าประมาณ เอ่อ แปดสิบใบนะ ตู้นี้มันก็น่าจะได้การันตีแล้วนะ ตามที่มันเขียนไว้ข้างล่างนี่เลยนะ แล้วที่เห็นว่าเป็น ยี่สิบสองทับแปดสิบ นี่คือ ผมเคยสุ่มเล่นไปก่อนหน้านี้ ยี่สิบสอง ใบแล้วนะ <laughs> ก็ยังไม่เคยได้สีทองแม้แต่ครั้งเดียวเลย ก็เดี๋ยววันนี้นะผมน่าจะมาทำการสุ่มให้ครบ แปดสิบ ใบอยู่แล้วแหละ เพราะตอนนี้ผมมีอีก เจ็ดสิบ นะ เดี๋ยวสุ่มเพิ่มไปก็น่าจะเป็น เก้าสิบสอง ใบนะ ก็น่าจะได้สีทองแน่ๆนะตัวหนึ่งในการการันตี แต่ผมขอสักสองทองนะวันนี้ เออ ถ้าสองทองนี่ถือว่าดวงดีนะ เพราะว่าทองหนึ่งนี่น่าจะได้แน่ๆ เพราะมันการันตีอยู่แล้ว แล้วก็ก่อนสุ่มนะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะ ว่าเราอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษนะ นั่นก็คือว่าการเพิ่ม rate up ให้ตัวตัวนั้นนั่นเองนะ เอ่อ ผมจะเลือกเป็นตัวที่ผมยังไม่มีนะ ก็คือหนึ่งในห้า แต่ว่าตัวที่ผมอยากได้ที่สุดเอาเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะ เฟรย่าเปลวไฟหรือว่าเฮลไฟเฟรม ผมอยากได้ตัวนี้มากที่สุดนะในหนึ่งในห้าตัว
Okay.
ผมก็จะทำการเลือกมันแล้วก็ยืนยันไปเพื่อที่จะได้เพิ่ม rate up ให้มันออกง่ายๆนั่นเอง แต่ใช่ว่ามันจะออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไอตัวที่เราเลือกไปเนี่ย สมมุติเราเลือกเฟลย่าเปลวไฟไปใช่ไหม เออ มันอาจจะไปออกตัวอื่นก็ได้นะ อาจจะหลุด rate ก็ได้ <laughs> แต่ก็ขอนะ ขอเจ้าเฟลย่าเปลวไฟ หรือไม่ก็เจ้าหน้ากากหวานนะที่ผมอยากได้สองตัวมากที่สุดนะตอนนี้ เอาละเดี๋ยวเราไปทำการกดเริ่มสุ่มกันเลยนะ
Okay.
ไป ครั้งแรก จะว่าครั้งแรกก็ไม่ใช่ดิ ผมสุ่มไปยี่สิบสองครั้งแล้วนะ <laughs> ก็สุ่มต่อกันไปเลย สิบใบ กดมา ขอสักสองทองนะ ภายใน เจ็ดสิบแปดสิบ ใบที่เรามาทำการสุ่มกันภายในวันนี้ แล้วขอเจ้าเฮลไฟเฟรม อย่าหลุด rate แล้วกัน <laughs> แต่ถ้าหลุด rate ก็ขอเป็นหนึ่งในห้าที่ยังไม่มีนะ เอาวะ โอ้โห กดครั้งแรกก็ทองเลยนะครับ อย่างนี้ได้ลุ้นไหลทองอยู่นะ มาไวขนาดนี้ ฉันมาเพื่อทดลองอาวุธใหม่ เอ๊ะ คำพูด คำพูดไม่น่าเป็นเจ้าเฮลไฟเฟรมเลยว่ะ เหมือนจะเป็นเจ้าเมทัลไนนะคำพูดแบบนี้ โอ้โห จริงด้วย
Nope.
ไอ้เหี้ย โอ้ย แม่งเอ้ย ทองออกตั้งแต่ครั้งแรก แต่ก็หลุด rate เลยนะ โอ้โห เป็นเจ้าเมทัลไนท์มาผมวีแล้วนะเมทัลไนท์ โอ้โหเซ็ง เออถ้ามันเป็นหนึ่งในห้าที่ผมยังไม่มีผมจะไม่ว่าอะไรมันเลยนะ นี่มันเอาตัวละครที่ผมมีแล้วมาให้ แล้วก็ได้คิตตันใส่รุ้งมาอีกสิบเม็ดนะ ไอคิตตันใส่รุ้งนี่รู้สึกว่าจะเอาไปแลกพวกของรางวัลได้ใช่ไหม เออ นี่เอามาแลกของพวกนี้นะ
Okay.
เอออันนี้เดี๋ยวผมแลกไปก่อนเลยหนึ่งใบฟรีๆเดือนนี้ยังไม่ได้แลก <laughs> แม่งเอ้ยหลุด rate ตั้งแต่โลแรกเลย ไปกดไป ครั้งต่อไป ขอทองอีกได้ไหม อย่างน้อยมันก็เป็นทองนะที่มันมาให้เรา ถ้าทองมาเยอะๆก็โอเคอยู่ ต่อให้มันจะหลุด rate ก็ตาม <laughs> พี่ไซขอสีทอง โอ้โห ทองอีกแล้ววะ เฮ้ย ตู้นี้ทำไมมันทองออกง่ายจังวะ แต่ตอนผมสุ่มไปยี่สิบสองใบตั้งแต่สมัยก่อนนี่มันไม่ออกเลยนะทอง <laughs> พอผมเก็บครบ เจ็ดสิบใบแล้วมาสุ่มรัวๆ แม่งทองมารัวๆเลยวะ จำนวนคนไม่พอแล้ว พวกเจ้ายังมาวุ่นวายอยู่ที่นี่อีกเหรอ เออคำพูดตัวนี้ผมไม่คุ้นเลยวะ ตัวอะไรวะ
不愉快。
โอ้ทัตสึมากิ
余裕よ。ほんとバカね。
อดีตตัวเทพอยู่พักใหญ่ๆเลยนะตัวนี้ ผมก็มีแล้วอีกนะ เฮ้ยทำไมมันหลุด rate ง่ายจังวะ <laughs> แต่ทองออกสองอันติดเลยวะ เฮ้ยดีวะตัวนี้ ทองออกง่ายเกิน หรือกูดวงดีวะ <laughs> เฮ้ย กูเลือกเฟลย่าเปลวไฟไป แล้วทำไมหลุด rate รัวๆเลยเนี่ย ทองออกง่ายมึงก็ออกมาให้ตรง rate ที่กูเลือกเลยดิ ต่อไปครับ อีกสิบใบต่อมา
Okay.
เฮ้ยแม่งออกง่ายแต่หลุด rate บ่อยจัด ครั้งที่สามจะทองนี้บอกว่า ถ้าทองทุกโลนี่ผมบอกเลยนะว่า โคตรดี โอ้โหไม่ทองอะ <laughs> เออแต่อย่างน้อยก็ไม่เกลือแล้วนะเพราะบอกว่า เออพอผมพูดว่า ผมกอดสองทองใช่ไหม เพราะตอนแรกผมคิดว่าจะได้ทองเดียวแล้วนะ เพราะมีแค่การันตีเจ็ดสิบแปดสิบไป แต่นี่ผมได้สองทองแล้วนะ <laughs> จงติดตามข้าโจมตี เจ้าราชาน่านฟ้า โอ้โห แม่งม่วงรัวๆ แต่ว่ามันยังไม่ออกหนึ่งในห้าเลยนะ โอ้โห แม่ง ออกแต่ตัวที่กูมีแล้วอะมึงเอามาทำไม ไป ต่อไปครับ ครั้งที่สี่แล้วมั้ง
Okay.
ขอหนึ่งในห้า ขอทองหนึ่งในห้านะ เฮ้ย ค้างค้างค้าง ว่าทองต้องมาแล้วแหละค้างแบบนี้ ขอเป็นหนึ่งในห้า เอาตัวไหนก็ได้ที่ยังไม่มี สวย ทองมา ทองออกบ่อยเกิน ตั๋วม่วงนี่ได้ลุ้นเยอะเลยนะ เพราะว่าทองออกเยอะมาก เริ่มสำรวจเถอะ เจ้าหนวดเหล็กสปริงมัสเตอร์ สีทองขอเป็นหนึ่งในห้าหนึ่งในห้าไหม บางครั้งก็ต้องออกกำลังให้สุดแรงสักหน่อย เออใครวะ ผมอาจจะไม่คุ้นคำพูดมันเลยนะ เพราะว่ามันเป็นพวกตั๋วม่วงอะ่ะ <laughs> มันเป็นพวกตัวละครตัวดำที่แบบ เคยมีมานานแล้วนะ ผมจำคำพูดมันไม่ได้แน่นอนนะ โอ้ยซิลเวอร์แฟงว่ะ ว้าว โอเค เป็นหนึ่งในตัวที่ผมยังไม่มีนะซิลเวอร์แฟง โอเคนะเป็นหนึ่งในห้าที่ออกมาตัวแรกของเรา เฮ้ยสามทองแล้ววะใช้ได้นะเนี่ย โอเคด้วย เพราะว่าเป็นซิลเวอร์แฟงที่เรายังไม่มี <laughs> ปลดล็อกเชื่อมโยงเพียบเลยนะ โอ้โห เยอะมาก โอ้โห เยอะไม่หมด โอ้โห เยอะ เยอะ โอ้โห ปลดล็อก <laughs> เฮ้ย หมดเลยแล้วมั้ง เออ เป็นเจ้าซิลเวอร์แฟงนะสำหรับสีทองตัวที่สามของเรา โอ้โห ได้ทองเยอะมากเลยนะ ตอนนี้เราเหลืออีกสามสิบใบนะ กดไป ขออีกสักตัวได้ไหม เป็นหนึ่งในสี่แล้วนะตอนนี้ ได้มาตัวนึงอะ ขอหนึ่งในสี่ที่ยังไม่มี เจ้าเฟรย่าเปลวไฟ กูเลือกเพิ่ม rate ไว้ทำไมไม่ออกให้กูเนี่ย <laughs> ออกแต่หลุด rate ทุกตัวเลยนะ ทองไหม ไม่ทองว่ะ โอ้โห สามม่วง อุกกาบาตสามม่วง อย่ามาเกะกะ เจ้าลิงกอริลลาไซบอก แล้วก็ควรรอกำลังเสริม ไอตัวนี้น่าจะเป็นแม็กไซฟ้า นั่นไง เอ่อคำพูดตัวละครสีทองในตู้นี้ผมอาจจะไม่ค่อยรู้นะ เพราะว่ามัน เป็นตัวในอดีตที่แบบนานนานนะนานมาก <laughs> เป็นตัวเก่าๆอะที่แบบไม่ค่อยจะสุ่มหาเจอนั่นเอง คำพูดมันก็เลยไม่คุ้นหูผมนะ ต่อไปครับ อีกสิบใบต่อมา น่าจะใกล้หมดแล้วนะสำหรับตั๋วม่วงของเรา คอยหนึ่งทองนะ คอยหนึ่งทอง คอยหนึ่งทอง ค้างค้าง ผมว่าทองมาอีกแล้วนะ คอยหนึ่งทอง ขอเป็นเฟรย่าเปลวไฟหรือไม่ก็หน้ากากหวาน สวย มาอีกหนึ่งทอง โอ้โห ทองเยอะมาก โอ้โห ม่วงเพียบเลย <laughs> ไม่ใช่ทองอย่างเดียวนะ ม่วงก็เยอะ ม่วงบานเลย
からここに来たんだ。
เป็นเจ้าสลายนะม่วงแรก Nope. ม่วงสองเป็นเจ้าฟุบุกิแน่นอน โอ้แม่งทองทองออกดีมากเลยนะ ตู้ตั๋วม่วงเนี่ย
と言った方がわかるかしら。
มันก็น่าจะสมควรออกดีนะ เพราะว่าตั๋วมันค่อนข้างที่จะแพงมากเลย หรือเรียกว่าเป็นตั๋วคนรวยเลยก็ว่าได้นะไอ้ตั๋วม่วงเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดไม่เติมจริงๆนี่ต้องเก็บไม่ต่ำกว่าครึ่งปีนะก็จะมาสุ่มได้ ทองมาแล้ว ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สะเทือนไปทั้งโลก คำพูดก็ไม่คุ้นอีกแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นตัวตัวดำ ตัวอะไรวะ ขอเป็นหนึ่งในสี่ สวยงาม ว้าว เจ้าเฟรย่าเปลวไฟ หรือว่าเจ้าเฮลไฟเฟรมนั่นเอง ได้มาอีกหนึ่งในสี่นะที่เรายังไม่มี โอ้โห วันนี้ ถือว่าสุดยอดนะ <laughs> เพราะทองออกมาสี่อันแล้วอะที่ผมได้ แล้วก็เป็นสองอันที่เรายังไม่มีนะ โอ้โห ดวงดีมาก สวยงามนะ อันนี้เป็นตัวที่เราเลือกเรทไว้เมื่อ ก่อนสุ่มนะ มันก็ออกมาให้เราแล้ว เออ พอเราได้ตัวละครนี้เรทที่เราเลือกมันจะหายไปป่าวะ เออยังไม่หายวะทำไมมันยังอยู่วะเนี่ย แล้วงี้ถ้าเราสุ่มไปอีกเจ้าเฟลย่ามันก็มีสิทธิ์ออกเยอะอีกก็ดิ ใช่ไหม เปลี่ยนได้บอกว่าไม่ไม่ได้แล้วนะเลือกแล้วรู้สึกว่าจะเลือกเลย น่าจะต้องรอ reset ยี่สิบห้าวัน เอาละเลยสิบใบ สิบใบสุดท้าย
Okay.
ผมขออีกหนึ่งทอง แล้วเราจบกัน <laughs> ขออีกหนึ่งทอง หนึ่งทองสุดท้ายปิดฉาก ขอแถมนะขอแถมหนึ่งทอง แถมไหมแถมไหม มาไหม โอ้โหไม่มาว่ะจบแล้วนะ <laughs> เออก็โอเคนะสำหรับเจ็ดสิบใบวันนี้ที่เรามาสุ่มกัน เจ็ดสิบใบได้สี่ทองอ่ะคิดดูดิเยอะไหมล่ะ ผมว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ เจ็ดสิบใบได้สี่ตัวละคร ได้เอ่อได้อะไรมาบ้างวะวันนี้ได้ เจ้าทัตสึมากิ เจ้าเฮลไฟเฟม แล้วก็เอ่อซิลเวอร์แฟง แล้วก็เมทัลไนท์อีกตัวหนึ่งนะสี่ตัวไม่ซ้ำกันเลย เป็นอดีตตัวตัวดำทุกตัวเลยนะ โอ้ก็โอเคนะวันนี้เจ็ดสิบใบเราได้มาด้วยกันทั้งหมดสี่ตัว แล้วก็เป็นสองในห้าตัวที่เรายังไม่มีนั่นเองนะ ว้าว ถือว่าบรรลุภารกิจไปเยอะเลยแหละ ได้ดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากเลยนะ เพราะตอนแรกผมคิดว่าน่าจะได้แค่ตัวเดียว แต่ออกมาสี่ตัว สุดยอด เดี๋ยวเอาไปใส่สูตรฝึกฝนเล่นๆหน่อยนะ เพิ่มกรอบให้มันแดงๆ เท่ๆ นี่เลย ใส่ไปเลย โอเค สองตัวที่เราเรายังไม่มี เออ ลิ้นพันอีก <laughs> เอาละครับ ก็วันนี้น่าจะมีเพียงประมาณเท่านี้นะสำหรับการสุ่ม ตั๋วคนรวยนะ หรือว่าเจ้าตั๋วม่วงนั่นเองนะ <laughs> เก็บมาโคตรนานเกือบปี สุ่มไม่ถึงสิบนาทีหมด <laughs> ก็ใครที่ผ่านเข้ามาดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ คลิปใหม่ๆจะได้ไปแจ้งเตือนที่คุณนะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่ผ่านเข้ามาดูนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลย ไว้เจอคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม